สวัสดีครับอันนี้ยูสุครับทุกท่านครับวันนี้ผมมี MU-X Elegant 1คันสีเทา Air Grey ใหม่นะครับ gen ปัจจุบันเนี่ยแหละ 2025 นะครับคันนี้แต่งเบาๆนะครับแต่ว่าหล่อนะเอาแบบหล่อแบบว่าพอดีพอดีหน่อยนะครับหน้าเดิมนะฮะส่วนหน้าเดิมหมดเลยไม่ได้แต่งอะไรเยอะคันนี้เน้นชุดล้อครับชุดล้อ 18 เดิมผมเปลี่ยนเป็น 18 ของจากเกอร์นะฮะไดนาจากเลนโซนะครับสีดำนะครับแล้วก็รัดยางไปเลยโตโยไทยนะครับ Open Country AT นะครับคันนี้ไม่ได้เซ็ตช่วงล่างนะครับขนาดยางผมใส่ 265 60 18 ครับแล้วก็ล้อแม็ก 18 นั่นเองนะครับจับคู่กันอยู่แล้วตามปกตินะครับใส่แค่ 18 พอท่านไหนอยากใส่ 20 ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับหน้ายางก็จะเป็นซีรีส์เล็กลงนะครับเป็น 265 50 นะครับ R20 นะครับคันนี้ 18 นิ่มๆนะฮะนิ่มๆ on road ได้นะครับลุยได้นะครับใส่ตัวนี้มิติตัวรถเปลี่ยนบึกบึนขึ้นนะครับสวยขึ้นนะครับด้านข้างเปลี่ยนอะไรไหมไม่ได้เปลี่ยนเลย Elegant คันนี้ไม่ได้เปลี่ยน เดิมๆกระจกมองข้าง two-tone อยู่แล้วมีไฟเลี้ยวในตัวอยู่แล้วนะครับมือเปิดประตูหรือว่าขอบกระจกได้มาแบบนี้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับมีปุ่มเปิดปิดล็อกนะครับมาให้แบบนี้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับมีกันสาดตรงนี้ผมเพิ่มนะไม่ได้มาจากโรงงานผมเพิ่มไปนะครับกันสาดตัวนี้ชุดฟิล์มเพิ่มไปตามปกติอยู่แล้วนะครับภายในตกแต่งอะไรไหมคันนี้นะฮะใส่ชุดพรม 6D สีเทานะครับแล้วแต่ท่านเลือกแล้วกันว่าจะใช้สีอะไรก็มีอยู่เกือบๆ20นะ20 ลาย 20 สีนะครับแล้วก็มีเพิ่ม scuff plate นะครับกล้องบันทึกภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับคันนี้แต่งเดิมๆแต่ว่าผมเน้นสไตล์เรื่องของตัวล้อและการเปลี่ยนมิติตัวเดิมที่เป็นขนาด 18 นิ้วตัวเดิมที่ได้มาจากโรงงานคันนี้นะครับแล้วก็ราคาสตาร์ทเริ่มต้นของ Elegant ตอนนี้เนี่ย 1,419,000 บาทสำหรับ 1.9 แล้วก็มีให้เลือกเป็นเครื่อง 3.0 ด้วยครับ Elegant มีอยู่ 2 gen ก็คือ 1.9 และ 3.0 นะครับเครื่อง 3.0 ก็จะมีราคาอยู่ที่ 1,464,000 บาทนะครับทุกท่านก็เพิ่มขึ้นไปหน่อยถ้าท่านไหนอยากจะได้ step แบบว่า ได้กำลังแรงม้าเพิ่มขึ้น 190 แรงม้าก็จัดไปเลยที่ 3.0 และ 1.9 คันนี้ 150 แรงม้าที่เป็น Euro 5 ทั้งคู่แล้วนะครับก็ได้มาแบบนี้แล้วนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ไม่เยอะ 1.9 เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะโอเคอันนี้คือค่าที่ได้จาก Eco Sticker นะครับที่ หน้ากระจกและออกมาจากโรงงานก็จะเป็นค่าประมาณนั้นแต่ค่าการใช้งานวัดเอเวอเรสต์ตามการใช้งานตามการเหยียบคันเร่งตามการบรรทุกตามการใช้งานแต่ละพื้นที่ไปครับทุกท่านอ่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้ 1,419,000 ของราคาค่าตัว ท่านไหนอยากจบราคาที่เท่าไหร่ในการดาวเริ่มสตาร์ทดาวได้เลย 145,000 บาทไม่เกินนี้นะครับทุกท่าน Elegant 1.9 ก็ได้นี่คือราคาสตาร์ทเริ่มต้นแล้วก็ใส่ตัวล้อแม็กไปด้วยนะครับ 145,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สั้นๆ คลิปนี้รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแต่หล่อแบบนี้เลย ไปฮะทุกท่าน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้าทักทายมาส่วนตัว 0926819386 เบอร์ต่อตรงอันเลยครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ